ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการของเรานะคะในช่วงของ RSU Society ค่ะ คุณผู้ชมคะปปปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าปัจจุบันนี้นะคะเราอยู่ในสังคมที่มีความเร่งรีบนะคะแล้วก็ต้องมีการทำงานแข่งขันกันตลอดเวลาค่ะทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาสุขภาพ โดยเฉพาะนะคะปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกับออฟฟิศซินโดรมนะคะซึ่งหลายๆคนก็เป็นกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์นลัท อุตสาหฉันท์นะคะซึ่งอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการกายภาพบำบัดพบประชาชน เรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนเราไปคุยกับอาจารย์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 มีแผ่นเสียงตกล่องเล็กน้อยเมื่อสักครู่ <laughs> เอาละค่ะ อาจารย์คะก่อนอื่นเลยเนี่ยเอกอยากจะขออนุญาต
ค่ะ อืม
ถามถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
กับโครงการกายภาพบำบัดพบประชาชน จุดประสงค์วัตถุประสงค์เป็นอย่างไรคะ
ค่ะจริงๆโครงการนี้นะคะจัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะให้เกิดการบูรณาการนะคะระหว่างการเรียนการสอนของอาจารย์ที่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ทำในคณะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
โดยร่วมกับการให้บริการวิชาการแก่ประชาชนโดย
อืมค่ะ
ค่ะ
ทั่วไปนะคะรวมไปถึงให้นักศึกษาเนี่ยได้ใช้สิ่งที่เรียนมาค่ะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ประชาชนหรือว่าบุคลากรที่อยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อ๋อ แล้วโคืรงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ม
ครั้งที่เก้าค่ะ
ครั้งที่เก้าเป็นการจัดต่อเนื่องทุกปีเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยาวนานเหมือนกัน
ใช่ค่ะจัดทุก
อาจารย์ค่ะ
อ๋อ
ปี
แต่จริงๆแล้วก็มีการจัดเริ่มต้นไปแล้วผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวันที่
ค่ะ
เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะ การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นการจัดงานแล้วก็มีการพูดคุยในเรื่องของ
ค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นกรณีที่น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้หลายๆคนก็จะเจอปัญหาเหล่านี้นะคะการพูดคุยนะคะ การจัดงานครั้งนี้เนี่ยมีปัญหาที่เขาเข้ามาปรึกษากับเราในเรื่องของโรคพวกนี้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ก็คือในรูปแบบงานนะคะก็จะเป็นการบริการวิชาการนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะก็คือจะมีสถานีต่างๆที่ประเมินความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรม
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงบางคนที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วอะค่ะเขาก็จะมาปรึกษาในโครงการได้เลย
ค่ะ อือหือ อือหือ อ
ค่ะ
อ๋อ แล้วอืย่างออฟฟิศซินโดรมนี่เกิดจากอะไรบ้างคะอาจารย์
ม
บางคนเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ
อืม
ออฟฟิศซินโดรมเป็นกลุ่มอาการนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เกิดปัญหากับโครงร่างของร่างกายเรานะคะ
อืม
อืม
ซึ่งพอเกิดอาการออฟฟิศซินโดรมแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาต่อระบบกระดูกกล้ามเนื้อที่โดยส่วนใหญ่จะเป็นกันนะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
ระบบการหายใจการไหลเวียนโลหิต
อืม
ค่ะ
นะคะรวมไปถึงระบบการทำงานของระบบประสาทก็จะผิดปกติ
อืม
อื
ไป
อื
นะคะ
ม
ม
ที่จะพบกันง่ายๆก็คืออาการปวดเมื่อยต่างๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อาการชาหรืออาการอ่อนแรงนะคะที่
อืม
อ๋อ
ทำให้ต้องมาพบ
อืม
แพทย์หรือว่าพบนักกายภาพบำบัด
อ
อ๋
นะคะ
ื
อ
มและกิจกรรมภายในงานมีอะไรบ้างคะอาจารย์
กิจกรรมภายในงานก็จะมี
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่การคัดกรองก่อนนะคะว่าผู้เข้ารับบริการเนี่ยออยากจะได้รับคำแนะนำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จากงานของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะแบ่งเป็นสถานีต่างๆถ้าเขาอยากร่วมสถานีไหนอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้าร่วมในสิ่งที่ผู้รับบริการต้องการเลยนะคะรวมไปถึงถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบโครงร่างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถทำการรักษาในวันนั้นเลย
อ
อ๋อแล้ว
ค่ะ
ืม
ขั้นตอนการตรวจร่างกายเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คือ
ค่ะ
อืม
คนมาถึงเนี่ยเขาจะอธิบายว่าเขาสมมุติเขาปวดต้นคอเขาปวดอะไรอย่างนี้คือมี
ค่ะ
ทีมแพทย์มาตรวจอย่างนี้โดยเฉพาะไหมคะ
อ่าก็จะมีอาจารย์จากคณะกายภาพบำบัดค่ะแล้วก็นักศึกษา
ค่ะ
อ๋อ
ช่วยกันนะคะ
ค่ะ
อืม
โดยที่ขั้นตอนการตรวจประเมินนะคะก็จะประเมินความเสี่ยงก่อนเริ่มจากการประเมินการท่าทางในการทำงาน
ค่ะ
อ
นะคะก็
อืม
ืม
จะประเมินว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ละคนที่มาเข้ารับบริการเนี่ยค่ะมักจะอยู่ในท่าทางไหนตอนทำงาน
อ
อ
ื
นะคะ
มื
ม
ก็ให้อยู่ในท่าทางนั้นเลยอย่างเช่น
อืม
มักจะอยู่ในท่ายืนเดินเยอะอ่าก็ลองยืนเดินให้ดูเลยอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็จะเก็บภาพรวมไปถึงการนั่งถ้าชอบนั่งอ่าไขว่ห้างแล้วก็จะ
อืม
ค่ะ
ถ่ายรูปในท่าไขว่ห้างให้เขาเห็น
อืม
ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์ว่าท่าทางอย่างเงี้ยมันมีความผิดปกติอะไรนะคะ
อืม อืม
อ๋อ
มันทำให้เกิดปัญหาต่อโครงร่างของร่างกายได้อย่างไร
อืม
อืมเหมือนกับเป็นการสืบประวัติของคนไข้ก่อนว่าเขามีพ
ใช่ค่ะ
อืม
ฤติกรรมในแต่ละวันเนี่ยเป็นรูปแบบไหนแล้วจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยการที่เราจะเกิดนะคะอาการออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันมีต้นเหตุมาจากอะไรและจะทำยังไงให้เราห่างไกลจากอาการเหล่านี้คะ
อืม
ค่ะ
ค่ะสาเหตุจริงๆนะคะก็มีหลายปัจจัยนะคะก็เริ่มตั้งแต่ท่าทางในการทำงานก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะว่าท่าทางในการทำงานนั้นมีเหมาะสมหรือเปล่า
อ
อืม
นะคะมักจะอยู่ในท่าหลังค่อมคาง
ืม
อืม
ยื่นไปด้านหน้าหรือ
อืม
อืม
ห่อไหล่
อ
ค่ะ
อันนี้คือท่าทางที่จะเห็นในคนส่วนใหญ่ซึ่งท่าทางนี้ค่ะไม่ค่อยดี
ืม ค่ะ อืมใช่ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ลักษณะงานที่เขาทำนะคะลักษณะงานเป็นงานหนักที่ต้องยกของบ่อยๆเป็นประจำหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นลักษณะท่าทางที่ไม่ต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออะไรมากแต่อยู่ในท่านั้นยาวนานเลยเกินสี่
ค่ะ อืม
อืม
หรือว่าเกินแปดชั่วโมงต่อวัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จะทำให้เกิดอาการนี้ได้เหมือนกันนะคะ
โอ
อืม้
ความแข็งแรงของร่างกายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สมรรถภาพทางกายเหมาะสมหรือเปล่านะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คะรวมไปถึงภาวะจิตใจไม่ว่าจะเป็นภาวะเครียดจากงานหรือว่าภาวะเครียดจากสิ่งอื่นๆที่รบกวนจิตใจของ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ผู้ทำงานเองเหมือนกัน
โอ้โฮพูดได้
อืม
ค่ะ
ว่านี่มันในส่วนของร่างกายและจิตใจด้วย
ค่ะ
ใช
มันมีปัจจัยหลายอ่ย่างเนาะ
นั่นน่ะสิแล้วอย่างงี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม อืมค่อนข้างดีเลยทีเดียว
อ้อ
ค่ะ
ค่ะอ่าโดยผู้เข้ารับบริการในปีนี้ค่ะจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่ารวมไปถึงอ่าเมื่อประเมินความพึงพอใจของผู้เข้ารับบริการนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พบว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและดีมากเลย
อ
อ
ค่ะ
ืม
ืม
แล้วก็มีคอมเมนต์กลับมาบอกว่าอยากจะให้จัดแบบนี้อีก
ค่ะ อืมค่ะ
ในวันต่อๆไปเอ้ยในปีต่อๆไปค่ะ
อืม
ค่ะอย่างมี คนไข้
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อนๆเนี่ยมาหาเราต่อเนื่องมารับการรักษาต่อเนื่องบ้างไหมคะ
อืม มีค่ะอ่าอย่างเช่นในวันที่
มีใช่ไหมคะ
เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคนไข้ที่อยากเข้ารับการรักษาเกี่ยวกับออฟฟิศ
ค่ะ
อืมค่ะ
ซินโดรมค่ะ เราก็ทำการรักษาไปในวันแรกแล้ว แล้วก็
ค่ะ
เหมือนให้เขากลับมาพบเราอีกเพื่อประเมินว่าเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองไปกลับไปปรับเปลี่ยนลักษณะพฤติกรรมการทำงานแล้วหรือยัง
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าแค่วันเดียวแล้วก็แนะนำแล้วจบแต่
อืม ค่ะ
ใช
อืม
ว่ายังมี่การติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อ๋อ
ด้วยนะคะก็เพื่อที่จะเอ่อทำให้ผู้ที่มาปรึกษาเนี่ยเขา
ค่ะ
ค่ะ
ได้ได้รับในด้านของการดูแลอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่
แล้วมีคนที่เขาปรับได้บ้างไหมอะคะ
ค่ะ โดยส่วนใหญ่จะดีขึ้นทุกคนืค่ะ
อาจารย์ อ มค่ะ
ค่ะ
แต่ก็จะมีในบางกรณีที่ไม่สามารถปรับได้จริง
ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดจากพฤติกรรมหรือความเคยชิน
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อันนี้ยากที่สุดเลยค่ะ
อืมค่ะ
ใน
อืม
อย่างเวลายืนเนี่ยเราไม่
การปรับ ค่ะ
อ๋อ
รู้ตัวเลยว่าเรายืนหลังค่อมอย่างอย่างเอก็เป็นบางทีแบบ
อาจจะยืนหลังค่อม อืม
อืม
เผลอๆก็ยืนหลังค่อมคางยื่นออกมาสักพักเอ้ย
อ่า
ค่ะ
ปวดไหล่
รู้สึกปวด
ใช่แบบนี้ค่ะเพราะว่ามัน
อืม
ค่ะ
เป็นเหมือนกับพฤติกรรมที่มันเป็นเราทำเป็นเป็นประจำ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะต้องฝึกฝนยังไงอะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็อันดับแรกต้องประเมินก่อนว่ามันเกิดจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ พฤติกรรมเหล่านี้เนาะเอ่อ
ค่ะ
ซึ่งบางคนเขาอาจจะไม่อยากอยู่ในท่าทางแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่เนื่องด้วย อ่า สิ่งแวดล้อมในการทำงานไม่เหมาะสมจึง
ค่ะ
อืม
บังคับให้เขาอยู่ในท่านี้อย่างต่อเนื่อง
อืม
ค่ะ
อ่า แล้วนำไปสู่การอ่อนแรงหรือว่าการยึดรั้งของกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่อบางอย่าง
ค่ะ อื
อืม
นะคะ จึงทำให้เกิดปัญหาตามมา
ม อ
อ๋อค่ะ
ืม
ค่ะ
อาจารย์คะพอพูดถึงโครงการกายภาพบำบัดพบประชาชนอย่างปีนี้เนี่ยในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมและโปรเจกต์ต่อไปในปีถัดไปอาจารย์ได้มีการตั้งหรือว่าประชุมร่วมกันหรือยังคะว่าจะทำเรื่องอะไร
อืม ก็ดูจากผลตอบรับจริงๆแล้ว อ่า
ค่ะ
ธีม ออฟฟิศซินโดรม เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วก็จัดมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะซึ่งผลตอบรับค่อนข้างดีแล้วเราก็
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ จะทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วในปีหน้ายังมีความเข้มข้นเกิดขึ้นด้วย
ค่ะจัด ใช่ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
คาดว่าจะให้ อ่า เข้มข้นแล้วก็มีการติดตามที่ยั่งยืนมากขึ้น
ค่ะ อื
อืม
ค่ะ
มเพื่อที่จะมีการเอ่อต่อเนื่องในเรื่องของการรักษา
อืม
อืมถ้าหากว่ามารักษาแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หายเนี่ยมันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆเลยเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม
อืม
เนี่ยอาจจะต้องร่วมมือร่วมใจกันทั้งคนไข้เองด้วยนะคะแล้วก็ตัวทางด้านของแพทย์นะคะหรือว่าผู้ให้คำปรึกษาด้วยจริงๆคนใดคนหนึ่งไม่ได้หรอกแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยขึ้นอยู่กับเอ่อตัวของคนไข้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อ่า จริงๆวัตถุประสงค์แฝงอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยค่ะดูแลสุขภาพได้ด้วยตนเอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดตัวนี้ค่ะ
อืม อืม
โอ้แล้วอย่างนี้เป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาใช้บริการและเข้ามาในโครงการนี้พูดถึงบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยรังสิตบ้างดีกว่าว่าเยอะไหมคะที่เข้า
ค่ะ ค่ะ
เยอะค่ะ
ร่วมโครงการเยอะใช่ไหม
อื
เยอะ เยอะทีเดียวเลยค่ะ
ม ค่ะ
<laughs> เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเขา
ก็
ค่ะ
อ่า ส่วนใหญ่เป็น บุคลากรที่ทราบข่าวสารนะคะ
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
คือบางทีอาจจะ บกพร่องทางเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะแต่โดยส่วนใหญ่
อืม
อืม
ก็จะมาจากหลายคณะเหมือนกันนะคะที่
ค่ะ
ค่ะ
เข้าร่วมนะคะก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นจากพฤติกรรมนะคะแล้ว
อืม
อืม
ก็ลักษณะการทำงานที่
ค่ะ
ไม่สามารถแก้ไขได้จากปัจจัยต่างๆอย่างเช่น
อืม
ค่ะ
โต๊ะหรือว่าหน้าจอคอมไม่เหมาะสมกับืรูปร่างของแต่ละคน
อ ม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์คะอย่างอยากจะให้อาจารย์แนะนำนิดหนึ่งว่าถ้าหากว่าเราต้องทำงานเนี่ยอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยตลอดระยะเวลาหลายๆชั่วโมง
อ๋อ
สมมุติว่าเราอยากจะผ่อนคลาย เราอยากจะยืดเส้นยืดสาย
อืม
เราจะต้องมีวิธีท่าทางในการยืดเส้นยืดสายยังไงอะคะอาจารย์
อ่า ค่ะ
อืม
อืม
อันดับแรกก็คือท่าทางที่พบบ่อยๆเลยนะคะก็คือไหล่จะงุ้มมาข้างหน้า
อืม ค่ะ อืม ใช่
นะคะ
อืม
การที่ไหล่งุ้มมาข้างหน้าค่ะมันจะเกิดการหดรั้งของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอก
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะและเกิดการยืดของกล้ามเนื้อบริเวณสะบัก
ค่ะ
อืม
ซึ่งทำให้บางคนนี่มีการปวดสะบักบ่อย
ค่ะ
ปวดต้นคอบ่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่ามาจากท่าทางเหล่านี้
ค่ะ
นะคะถ้าอยากจะ
อืม
ทำให้อาการเหล่านั้นมันหายไปหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดอาการเหล่านั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ควรที่จะยืดกล้ามเนื้อบริเวณตรงแผงหน้าอก
อ
อ๋อ
จะเห็นได้
ืม
จากท่าง่ายๆค่ะที่เขามักจะใช้กันก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ท่าที่เอามือประสานไว้ที่ท้ายทอย
เอามือประสานไว้ที่
นะคะแล้วก็
อ๋อ
ท้ายทอย
แบะ
ทั้งสอง
โทษนะคะ
ข้อศอก
ข้างเปล่าคะ
ทั้งสองข้างนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
เลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม อ๋ออย่างงี้
อ่า
ค่ะอ่ะอีกนิดนึงขอโทษนะคะเออประมาณ
ค่ะเออ
ก็ประมาณนี้แล้วทำยังไง
ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ต่อคะ
แล้วก็แบะข้อศอกไปด้านหลังให้รู้สึกตึงตรงบริเวณหน้า
อ๋อ
อ๋
หัวไหล่
ค่ะ
อ
อ่า
อืม
นะคะ
ก็ประมาณนี้
ค้างไว้อ่าค้างไว้ได้เลยค่ะประมาณ
ค่ะอืม ค่ะ
อืม
สิบห้าวินาที
อืม
ค่ะแล้วก็ปล่อย
ผ่อน
ปล่อย
ผ่อนคลาย
คลายอ
อ๋
นะคะทำอย่าง
ืม
อ
นี้ประมาณ สามถึงห้า ครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อส่วนบริเวณหน้าอกที่ยืดหลังไว้แล้วก็
อืม อืม
ค่ะ
ได้ผลประโยชน์อีกอันนึงก็คือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณสะบักให้พยายาม
อื ม
ปรับท่าทางของเราอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ให้อยู่ในท่ายืดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีเหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ค่ะสำหรับสาวๆที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าหนุ่มๆ
เออ ใช
อื่ม
ก็ตามเนี่ยต้องมานั่งหน้าจอนานๆรู้สึกเมื่อยล้าก็ทำท่านี้มันไม่ไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ
ยากเลยเนาะ
เรายังเป็นเลย
ค่ะใช่
ใช่
บางทีนั่งเก่งอยู่เงี้ยทำงาน
นั่งอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแต่อาจารย์คะจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี้ยโซเชียลมันมีมาทั่วถึงมากขึ้นแล้วก็เด็กๆบางทีก็มีการติดเกมติดโทรศัพท์มือถือทำให้บุคลิกภาพก็เสียแล้วก็ทำให้ร่างกายเขาเนี่ยมีในเรื่องของบุคลิกภาพที่มันผิดรูปอะค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
เราจะต้องมีการแก้ไขยังไงอะคะ
อืม
อ่าจริงๆอาจจะต้อง
อืม
อ่าต้องวางแผนล่วงหน้าเลยด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ถ้ายิ่งอ่ามีคนที่รู้จักมีภาวะแบบนี้นะคะมักจะอยู่ในท่าทางแบบนี้อาจจะต้องเตือนและที่สำคัญคือบุคคลนั้นต้องตระหนักเองอะค่ะว่าท่าทางนั้นมันไม่ดีต่อตัวเองยัง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อ
ไง
อื
อันื
ม
ม
นี้อันนี้สำคัญค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะ
อืม
บางคน
การตระหนักรู้
ใช่ค่ะ
บางคนไม่รู้ตัวเองเนาะ
ไม่รู้ตัวเองก็
ใช
ต้องให้คนรอบ่ข้างบอก
สนุกไงวิ่งไงคุกกี้รัน
อื
เออ
ลืมตัว
ม
แบบนี้นะคะแต่ถ้าหาก
ค่ะ
ค่ะ
ใครเตือนเราก็ต้องต้องฟังด้วยนะบางทีเนี่ย่เวลาเขาสนุกกับเกมโดยเฉพาะเด็กๆเราไปเตือนเขาจะไม่ค่อยฟัง
ใช อืม ใช่
ค่ะจะยาก
ค่ะ
อืม
มาก
ค่ะเอาละค่ะก่อนที่จะจากกันไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้อาจารย์นะคะฝากทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมละกันค่ะกับในเรื่องของการดูแลตัวเองให้ห่างไกลนะคะจากภาวะในด้านของการเกิดโรคต่างๆที่มาจากในด้านของกล้ามเนื้อนะคะหรือว่าอย่างโรคที่กำลังฮิตกันตอนนี้เลยนั่นก็คือ
ค่ะ อืม
Office Syndrome เนี่ยเราจะดูแลตัวเองอย่างไรบ้างให้ห่างไกลคะ
อืมอันดับแรกนะคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการปรับเปลี่ยนท่าทางของการทำงานของคนเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเรามักจะใช้ความเคยชินเนี่ยมาเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเราเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมานะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากเรารู้ว่าเราเนี่ยเริ่มอยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมเมื่อไหร่นะคะควรจะรีบปรับเปลี่ยนทันทีหรือ
ค่ะ อืม
อืม
พยายามหมั่นเตือนตัวเองบ่อยๆ
อืมค่ะ
นะคะซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการปรับบุคลิกหรือว่าปรับพฤติกรรมของเรานะคะแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินความสามารถของคนเรานะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างง่ายๆเลยค่ะนั่งให้อยู่ในท่าตรง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะคางไม่ยื่นไปข้างหน้า
อืม
อืม
นะคะแล้วไหล่ไม่ห่อ
อ
นะคะ
ืม
ก็น่าจะช่วยลดได้สักนิดนึงนะคะแต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะ
อืม อืม ค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะเอาละค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์มากๆเลยค่ะที่วันนี้นะคะมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจนะคะให้กับเราทั้งสองคนแล้วก็คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Wisdom Special สารพันความรู้ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชมประวัติความเป็นมาของแผ่นซีดีกัน ว่าจะมีอย่างไรบ้าง ช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ